เราจะบอกจากใจเรา
เอาสิให้
Very soft inside.
เราดีใจ
ดีใจ
And when I meet with you, um, you cannot speak with me, I cannot speak with you.
คนเมืองนอกน้ำใจ
But when I feel what is in your hearts together,
มันหายาก
and it come to me,
นี่
I just feel part of you, although I can't speak with you. And I want to say I'm very lucky and thank you so much. Thank you.
เราว่าออกจากใจเลย
แล้วบอกจากใจ
พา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 
เรื่อง
Oh God, my darling.
วิลเลียม I love you.
สุดยอดเออ
เอาผงแปะต่อ
ใช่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 
I love you.
เราบอกว่าถึงแม่ว่าเรามาน่ะ
มีน้ำใจ
อันบ่เราเว้านำบ่ได้
เราเว้านำบ่ได้
เรา
เราว่าทุกทุกคนก็บอกน้ำเล่าบ่ได้
I love you, I love you.
ทั้งที่อยากจะคุยแต่มัน
เออใช่ใช่ใช่
แต่ว่ามันมันเป็น
หัวใจ
เออ
Yeah.
เหมือนเนี่ยว่าแหละบอกบ่รู้เรื่อง
เจ้าก็มาฝึกภาษาไทย
เฮาว่าบ่รู้เรื่องแต่ว่า
เราดีใจที่ได้มาเจอจากเฮา
I love you. อืมเฮาหักเรา
เขาป้ากับพับเนี่ยวิลเลียม Polish Thailand วิลเลียม happy happy
Happy.
Happy ดี happy อยู่
มีความสุขกับอันวิลเลียมอยู่
แต่
เออ
I like baby.
Yeah.
You watch the baby today, honey?
Ah,
ไม่ใช่
Everyone love you.
อ่า
Everyone love you. They understand you. You cannot talk with them, them cannot talk with you, but they understand you
ใช่แต่ว่าไป
on your heart.
เพื่อจะเข้าไปในกลุ่มกลุ่มกระเทย
Yeah. สุดยอดเลย
อ่า
นี่แหละนะปัจจุบันเฮาเนี่ย
แล้วว่าเราเราโชคดีที่ได้รู้จักกลุ่มของเขา
แม่น
อืมแล้วว่าเราโชคดีมาก
เมืองคำขึ้นนี่แต่งออกมาหรอ
ที่ได้มาได้ได้มารู้จักเอ่อกลุ่มที่ที่ฮักกัน มีความงดงามต่อกันจังซี่นะมีความดีต่อกัน
ยำเลย
คันเออคันบอกออกมาแบบจากใจแล้วนะ
อ้อยยาอ้อยยา
อืม โอเค
Dear, dear, dear.
Oh God.
Cannot talk without crying.
Oh, you soft heart.
Me too.
You soft heart, honey.
ตีสองเขาเลิกงาน
They all understand you.
แล้วมัน
อยู่กุมว่าได้แต่ว่า